ทุกคืนวันพฤหัสบดี ตั้งแต่เวลา 21 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่าลืม จับกระแสพระรายการดีมีที่ TCC ทีวีพูดได้
พบความสนุกสุขหรรษาเย่อปลากีฬากลางแจ้ง ย้อนรอยเก่าของเท่าทะเลไปตามหาฝัน ทั้งอันดามันและอ่าวไทย ทะเลลึกอ่างใหญ่เราไปค้นหา เย่อปลากับอูด EM มีจำหน่ายแล้วตามห้างสรรพสินค้าและร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศในรูปแบบของ VCD และ DVD
เอาวันนี้เวลาโอ้โหเหลือน้อยใช่ครับผมนะครับวันนี้เหลือเวลาอยู่ประมาณสัก10
กลับเข้าสู่จับกระแสพระ อ่ะว่าเลย สัก10 นาที
นาทีโดยประมาณนะครับ
ครับ
ก็คนก็บอกให้ดูตะกี้ได้โทรไปสอบถามนะครับกับทาง
ครับผม
ลูกศิษย์นะครับที่เป็นเลขาที่วัดบวรนิเวศนะขอเพิ่มมาอีก5ชุดนะครับ
อืม ครับ โอเค
ก็บอกว่าโอเค
อ่ะ
หยวนได้
ได้
นะครับเพราะว่ามันนิดหน่อยเองนะครับพระชุดนี้นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับกล่องเดิมด้วยนะนี่ชุดนี้เลยให้ดูนี่
ครับ อื ม
เซตนี้นะ พระกิ่งวัดบวรนะครับนี่วัดบวรนิเวศนะครับ นะไม่รู้พอหรือเปล่านะเอา
พอพอพอ
ขอไปแล้วอีก5ชุดนะท่านก็บอกว่าโอเคนะครับจัดให้กล่องเดิมนี่กล่องอยู่นี่กล่องอยู่ครบเลยกล่องเดิม
อืม จัดให้ เดี๋ยวให้ดูก่อน
นะฮะที่เห็นนะ4องค์พระกริ่ง 2องค์นะครับเนื้อนวะโลหะด้วยนะเป็นพระกิ่งที่สร้างขึ้นในปี
ครับ
2547 องค์กลางองค์ใหญ่ๆนะปี 47ที่ชื่อว่าพระกิ่ง2แผ่นดิน
ฮะ ครับ
มั่งมีสีสุขนะครับตอนนั้นเนี่ยนะปี 47นะครับกิ่ง2 แผ่นดินก็คือไทยกับจีนนั่นแหละแล้วอันที่2ข้างๆนี่เป็นพระกิ่งองค์นึงองค์ดำๆเห็นไหมฮะ
อืม ครับ ครับผม
อันนี้ชื่อว่าพระกิ่งมหาบารมีนะครับสร้างเมื่อปี 2535 นะครับแล้วก็พระกริ่งอันหนึ่งเป็นพระกิ่งไพลีพินาศนะครับเนื้อน่าจะเป็นทองแดงนะ สร้างในปี 2536 อันนั้น35แล้วก็36นะครับตอนนั้นโอ้โหมีท่านอายุท่านขึ้นแค่
ครับ ครับ
79นะครับแล้วก็มีพระเนื้อผงรูปเหมือนของท่านอีก1องค์นะครับอันนี้เป็นซองนะครับ
ครับ
4ชิ้นรวมกัน 1,600 บาทตะกี้ขอเพิ่มไปอีก5ชุดแล้ว
ก็โอเค
ท่านบอก โอเคเดี๋ยวเอาให้แล้วกันนะครับผมขอไปไม่ได้มากมายกว่านี้ใครที่อยากได้โทรมาสอบถามด่วนๆเลยนะเพราะว่าเหลือน้อยแป๊บเดียวเอง
ได้อยู่นะฮะ ครับ ครับ เมื่อกี้มีคนส่งคนถามมาเรื่องเกี่ยวกับชุดของหลวงพ่อคูณครับ
ครับหลวงพ่อคูณนะครับหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่เนี่ยนะก็มี
ครับ
ชุดเนี่ยพอดีไม่ได้เอามาให้ดูเนี่ยคือมีอย่างเงี้ยไซส์ข้างล่างเนี่ยให้ด้วยแล้วก็รูปถ่ายนะครับแล้วก็มีชุดอันนี้เนี่ยกิ่งนี่ดูนี่เป็นพระกิ่งอยู่ด้วย
ฮะ อืม ชุดนี้คุ้มนะ
คุ้มฮะนี่อยู่นี่เลยให้ดูนี่
4,300นี่คือจะบอกว่าเป็น10อัพ
ปิดตา พระเก่งปิดตาคือมันรวมมาอย่างเงี้ยครบเลยนะครับมีเนี่ยกล่องสีฟ้าๆที่คุณเห็นเนี่ยปิดตาแล้วข้างล่างก็เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณเห็นไหมเป็นเหรียญของวัดใหม่พิเรนนะครับปิดตาคู่กันเลยเดี๋ยวถัดไปนิดนึงนะครับได้ไหม
ครับ ครับ อืม
ปิดอยู่นี่ปิดตานี้ ปิดตากล่องเดิมเลย
ฮะ
ปี3กว่ามันจะมีตั้งแต่ปี19ปี22ปี3กว่า
ครับ
เรื่อยๆลัดหล่นลงมาเลยจนถึงปี5 ประมาณถึงปี
อืม ครับผม
52 นะสร้อยระฆังนี่ก็ให้ไปอยู่นะเนี่ยระฆังสำริดเนี่ยนะเขาหล่อระฆังละนะนี่ก็ให้ไป
อืม สวยนะอันนี้ล่าสุด
ล่าสุดที่เห็นอยู่ในรูปตะกี้นะหล่อระฆัง
ฮะ
จับได้ไหม เนี่ยแหละครับแค่นี้แหละกิ่งระฆังเนี่ย
ฟี ฟี
ก็เห็นชัดแล้วล่ะนะ
ฟี โอเค
นี่ ของวัดบ้านไร่นะครับมันจับยากเพราะตัวมันเล็กมันจับยากมากนะยากมากยากมาก
ครับ มันสั่นด้วยแหละเดี๋ยวมันจะเจอครับ
นะ ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
เซตของหลวงพ่อคูณนะ 4,300 บาทนั่นเองนะครับ
4,300มี 10 กว่าชิ้นเลยนะฮะอาจารย์ครับ
แล้วก็ชุดของหลวงพ่อแย้มเนี่ยอันนี้ได้มาจากหลวงพี่สงบนะครับพระธิการสงบนะครับก็ราคาถูกแน่ๆนะเหรียญเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยก็ไม่แพงมันชุดหนึ่งของเท่าไหร่
ครับ อะไรนะอะไรนะฮะ
ของพ่อแย้ม
ของพระแย้นะครับ
3,100 ชุดหลวงพ่อแย้ม 3,100 บาทเป๊ะเลย
3,100 เป๊ะ ครับผม
แล้วก็ชุดของหลวงพ่อเหมือนวัดกำแพงนั้น 3,700 บาทนะครับเป็นพระปิดตารุ่นแรกนะครับอยู่นี่พระปิดตารุ่นแรกกับเจ้าคุณวิเชียร
ใช่แล้ว ครับ
นี่อันนี้เลย นะแล้วก็หลวงพ่อพุทธโฆษาจารย์เจริญสุขบทอันนี้เป็นรุ่นอินโดจีนนะฮะเนี่ยข้างบนด้วยนะจับพร้อมกันเลยก็ได้นะปิดตาอยู่ในพลาสติกอันนี้เป็นของที่นักกล้วยหรือร้านนวรัตน์พระเครื่องเนี่ยแกปลดมาจากคอของพวกเลยที่เช่ามา
อืม ครับ ให้มาให้ โอ้ เอาปลดจากคอเลยนะไม่มีคอนะ
ใช่ฮะก็บวกนิดหน่อยให้กับเจ้าคุณวิเชียรปิดทองแท้เนี่ยนะ
หน่อยนึง
ข้างบนเนี่ยก็จะเป็นพระพุทธโฆษาจารย์เจริญสุขบทนะครับออกวัดที่วัดเขาบางทรายตอนนั้นนะฮะหรือเจ้าอดีตเจ้าวาดวัดเทพศิรินทร์นั่นเองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เทพของหลวงพ่อทิมผมไม่รู้ว่าออกหมดหรือเปล่าเนาะหมดหรือยังไม่หมดก็ไม่เป็นไรจะได้เก็บไว้ดีเหมือนกันนะฮะอันนี้เป็นพระนารายณ์นะครับพระนารายณ์จะสีเขียวนะครับพระพรหมจะออกสีส้มแล้วก็พระอิศวรจะเป็นออกสีแดง
<laughs> ครับ อะไรนะฮะ
นะฮะ ออกวัดเขาวงพระจันทร์ เหลือองค์เดียว
เหลือองค์เดียว
อ๋อเป็นบอกเหลือองค์เดียวนะใครอยากได้พระที่ทันเทพมหาเทพที่ทันหลวงปู่ทิม
ครับ
นะ ก็เหลือชิ้นเดียวเท่านั้นเองนะครับหมดแล้วนะครับก็หมดเลยไม่เหลือแล้วนะครับ
อืม หมดเลย ครับ
แล้วก็วันที่16นี้นะครับตุลาคมนี้ที่จะถึงนี้เนี่ยก็จะเป็นวันคล้ายวันมรณภาพหลวงปู่ทิมนะครับ
มี ครับ
ขอเชิญศิษยานุศิษย์ทุกท่านนะครับไปร่วมงานบุญกันด้วยวันเสาร์นะในช่วงเวลาก่อนเพลนะครับอย่าดันไปเที่ยงบ่ายซะก่อน
ครับ ไม่ได้นะ
ไม่ได้อยากจะเห็นปิดตาบุผุดของแท้คุณก็ไปดูที่วัดละหารไร่แหละขอวุฒิจันทบุรีดูคนที่ไอ้หนุ่มผมยาวพุงห้อยๆนิดนึงนะ
ครับ ใครอ่ะ
วุฒิจันทบุรีเพราะเดี๋ยวนี้มันกินแล้วอ้วนไงพุงก็เลยห้อยนะครับ
อ๋อ โอเค
นะเหมือนผมเลยเท่งเถิด
เออเนาะ
นะไปขอดูในคอเขาเนี่ยเขาจะมี
เหมือนกันเลย
ขุนแผนพิมพ์เล็กเนื้อ
ครับ
พิมพ์เล็กอยู่นะครับองค์นั้นวาดองค์สีเหลืองวาดดอกทองสวยมากนะครับแล้วก็
สวยนะ
ตอนนี้เนี่ยของวุฒิเนี่ยเขาทำขุนแผนระฆังทองน่าเสร็จพิธีนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะได้เห็นกันด้วยคงจะเก็บภาพมาฝากแล้วก็รวมทั้งปิดตาบูผุดองค์ที่วุฒิใช้อยู่เนี่ยเอามาให้ดูเหมือนกันเขาครอบครองคนเดียว3องค์เลยนะครับแล้วก็ประหลัดขิกเดี๋ยวก็คงเอามาโชว์กันเหมือนกันนะครับ
อ่าฮะ ครับ ครับ
ในวันเสาร์
อืม
นะเพิ่งได้มาเอี่ยมๆเลยนะครับ
เดี๋ยวเอามาให้ดูกันนะ
เอามาให้ดูกันด้วยเช็คเช่นเดียวกันนะครับ
อ่ะ วันนี้ใครส่ง SMS มามากที่สุดนะครับก็จะได้นี่เลย Pringles
มากที่สุดนะครับก็ได้ ดุกดิกเลยนะฮะ ต้องกดก่อน
อ้าว
มันดึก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 ก่อน
จาน อันนี้คือเป็นการเขาเรียกอะไรนะเป็นการ
สนุกสนานไปเล่น
อ่า
ไปสร้าง
เป็นการทำให้มันฝรั่งเนี้ยแตกละเอียดข้างใน
จุดเด่น หยุดแล้วโอเคนะ
โอ้โหอ้าวเฮ้ย
finger นะครับเดี๋ยวไปจับใครอยากได้ก็
<laughs> จานเล่นของเหรอ
ที่ส่ง SMS มามากที่สุดเลยเขาฟังเสียงพอตบมือดังๆมันจะเต้น
เอาจานเล่นของอ๋อ
เงี้ยโอเค พอละเดี๋ยว
นี่ไงจานไม่มีของดี
แบตหมดเดี๋ยวแบตหมด
จานไม่มีของดีนะ
<laughs> ขอแปลกๆนะอันนี้แจกให้กับคนที่ส่ง
ครับ
SMS มามากที่สุดแล้วกันนะครับ
รวม ถึงใครอยากได้ก็ trendyshop.co
แหวกม่านหลวงปู่วัดประดู่ชิมพีราคาเท่าไหร่ครับโอ้โหเดี๋ยวผมต้องไปถามครับแหวกม่านนี่ผม
นะฮะ ครับ
ถ้าผมจำไม่ผิดนะปีเป็นพระปี 2,400 กว่านะครับ
อืม
ราคาตอนนี้เล่นหากันถ้าตัวจริงๆตัวจริงเสียงจริงน่าจะอยู่ที่หลักหมื่นปลายถึงแสนนะฮะแสนต้นนะครับ
อื ม
น่าจะอยู่ประมาณนี้เดี๋ยววันหลังผมเจอเฮียมอของถมหรือว่าเจอตุ้มท่าพระเนี่ยจะถามให้
ครับ
นะครับเพราะว่าพวกสายตรงเนี่ยรู้ดี
นะฮะ
นะครับแน่นอนเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็วัตถุมงคลอันนี้นะครับก็พยานสังวร5ชุดนะครับไม่รู้ไปกี่ชุดเหมือนกัน
ฮะ
ก็โทรสอบถามแล้วก็จองแล้วกันใครเอากี่ชุดหมดแล้วก็หมดเลยคัดไปเลยไม่มีปัญหา
ครับ
ชุดนี้จากวัดโดยตรงนะครับ พระกริ่งเนื้อนวะโลหะ
ครับผม
เดี๋ยวเขายังไม่เห็นเลยเดี๋ยวให้ดูก้น ขอโทษ ดูอีกทีเห็นไหมมันพอจะเห็นมีเลขตอกนะ เดี๋ยวดวงดูนิดหนึ่งต้องยื่นใกล้
อ
ๆพอเห็นนะ
ื
เห็นเงาๆเนี่ยมีเลขตอกอยู่ฮะมีโค้ดตอกอยู่เนี่ย
ม
มาตรฐานนะครับกล่องเดิมกล่องกำมะหยี่วัดเลยอ่ะเดิมๆเลยนะ
ครับ
ถ้าไม่พอดีเบนเขาอยู่ข้างนอกเขาไม่รู้นะ บอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ กิ่งสององค์เนื้อนวะโลหะต่อโค้ด run number นะแล้วก็มีพระกริ่งไพรีพินาศอีกหนึ่งองค์กล่องเดิมแล้วก็ผงเนื้อผงด้วยอ๋อ
ครับ อ่า
SMS มาแล้วนะครับ
อ่ะ SMS ได้เลยครับผม 080727 08072723
มากที่สุดเลย ชาวหน้า
4ช่องละ8
8นะครับอันนี้ส่งมาได้เลยคนนี้จะได้รับไปเดี๋ยวก็ยังไงนะเดี๋ยวผมจะส่งรหัสไปให้แล้วกันก็แฟกซ์มาที่อยู่มานะครับเราได้จัดให้นะครับ
ได้ไปเลย ครับ ครับ อืม ใช่นะฮะ
นะอ้าว
แล้วก
โอ็เค
วันนี้นะครับผมยังมีในส่วนของ ใครที่เกิดเป็นสมาชิกเว็บเกิดเดือนนี้นะ
ก็ได้รับของฝากแน่ของฝากแน่นอนตุ๊กตานะครับเดี๋ยวส่งไปให้นะครับแล้วก็ฝากนิดนึงแล้วกันในช่วงวันเสาร์อาทิตย์นี้จะมีงานประกวดที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับก็ไปชาวนครสวรรค์
ตุ๊กตาด้วย ครับ ครับ อืม
หรือว่าจังหวัดใกล้เคียงก็ขอเชิญไปได้แล้วก็โครงการบุญงานบุญของเรานะครับช่วย
ครับ ไปกันได้ ครับ
เด็ก
อืมอันนี้สำคัญเลยอ่ะ
เด็กที่อยู่ตามชายแดนนะครับตอนนี้นะฮะคือเขาเป็นคนไทยที่ขาดการเหลียวแล
ครับ โอกาสเหมือนเราในเมือง
คุณเห็นสภาพดีๆนั่นคือเราไปทำมาแล้วนะครับแต่ภาพตรงนี้เนี่ยเป็นภาพเหตุการณ์เมื่อประมาณ3 ปีที่แล้วนะฮะ
3 4 4 ปี ครับ
และตอนนี้เนี่ยเราจะไปใหม่นะครับไปเก็บภาพแล้วก็จะเอาเรื่องของอุปกรณ์การเรียนการศึกษาไปให้ครบเพราะว่าจะได้เยอะตอนนี้เรามีทุนของเราอยู่แล้วประมาณ
อืม โอ้
20,000 เศษนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมที่ร่วมบุญกับเราแม้จะเช่าพระวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยก็ส่วนหนึ่งก็รายได้ผมก็จะเจียดตรงนี้ไปให้อยู่แล้วนะครับไปช่วยเหลือตรงนี้หรือใครอยากจะช่วยเหลือโดยตรงก็แล้วแต่นะครับ
ครับ ครับ นะฮะ
ยินดีเหมือนกันใครมีเสื้อผ้าเก่านะครับหรืออะไรเงี้ย
ก็ยินดีเออเขาบอกว่าการ
แต่ตอนนี้ยังไม่รับตอนนี้นะ
ให้ทานในเสื้อผ้านี่ดีมาก
ดีมากๆแต่ยังไม่ให้รับตอนนี้นะเพราะว่าผมจะไปให้ในช่วงหนาวพอดีคือช่วงประมาณธันวา
ครับ อ่า
นะครับใครที่มีเสื้อผ้าหน้าเสื้อผ้าผ้าห่มต่างๆที่อยากจะให้
ครับ
ก็เตรียมไว้แล้วกันเดี๋ยววันไหนผมประกาศมาปุ๊บก็อาจจะฝากทาง TC หรืออะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ
ครับผมนะฮะอ่ะก็ร่วมด้วยช่วยกันแล้วกันนะครับมีรายการพลาดรายการเหลือไหนก็ไปดูได้แล้วกันที่ www.showpra.com นะครับหรือว่าอยากจะ
อ้าววันนี้ ครับ แล้วก็เก่งยสสเพชรกับนะครับจองได้วันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับเช่นเดิมนะครับใครอยากได้ชุดไหนก็เปิดไปเลยที่
ครับ นะฮะ
www.showpa.com นะครับด่วนๆเลย
อัปเดตสินค้าเทรนได้ที่ www.trendyshop.co นะกันนะครับผมกลับมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับวันพฤหัสบดีหน้าครับผม
เซียวครับผมอ่ะวันนี้ ครับ
3 ทุ่มถึง 5 ทุ่มโดยประมาณนะครับกับรายการจับกระแสพระทางช่อง 8 TCC TV พูดได้กับอาจารย์วิทย์รัตนโกสินทร์กตั้มด้วยนะฮะวันนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
ครับ ครับ
พรุ่งนี้ตื่นมาเจอสิ่งดีๆแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ตำนานย้อนรอยขอมห้าอรหันต์ทองคำศิลปะวัฒนธรรมท่องเที่ยวเย่อปลากีฬากลางแจ้งอุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษาและการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
แผ่นดินนี้มีเรื่องราวเล่าขาน เป็นแผ่นดินแห่งตำนานให้ลูกหลานจดจำบรรพชนยอมตาย อธิปไตยใครลุกล้ำคือขวัญของแผ่นดินธรรม
เบื่อไหมกับการดูดฝุ่นที่ต้องยกเครื่องดูดฝุ่นที่แสนจะหนักขึ้น